แล้วก็ กินอะไรครับนะครับในปากอะไรครับในปาก
ขนม
กินขนมแล้วโอ้นี่บรรยากาศหลังฝนตกเนาะดูดูบรรยากาศหลังฝนตกนะ
น้ำ
มีน้ำขังอยู่ที่ถนนด้วยเนาะ วันนี้
น้ำขังเต็ม
มาเดินเล่นหน้าบ้านเนาะ มัน
นะมีรถมา
บรรยากาศช่วงเย็นโอ้มีรถมา มีรถมาสองคันเนาะยืน
โมโหว่ามันจะหย่ำน้ำก็
โอ้ระวังน้ำกระเด็นใส่นะน้ำกระเด็นใส่ว้าว ว้าวน้ำกระเด็นใส่
น้ำจะกระเด็นใส่
โอ้อันนี้รถขน รถขน
รถขนหมู
รถขนหมู โอ้โห
รถขนหมู
รถรถไอ้รถมาเหยียบน้ำหน้าบ้านกระจายเลยเชียว หลังฝนตกใหม่
ยังฝนตก
แล้วดูคุณม่อนมายืนชิวนะคุณม่อนนะยืนชิวนั่นนะ
ยิงคิวแต่ว่าก็ไหลรถ
ชิวมากเลย ยืนชิวมากเลยคุณม่อนนะ <laughs> มีรถมารถมา
มีรถมา
ใครมานะโอ้เสียงเสียงเสียงรถอะไรอ่ะ
รถอย่างอ่ะ เสียงมันต่อดังอ่ะ
เสียงรถ โอ้ท่อซิ่งเลยนะ
ต่อดังขนาด
นะเสียงท่อซิ่งเนาะ
รถไถอ่ะ
ท่อซิ่ง
น้ำมันออกไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้ว
มันเป็นเมื่อกี้เอก
ไอ้ยาดู ดูฟังเสียงท่อมาสิ ว้าว
มันเมื่อกี้เอกอะมาใจ
รถไอ้นั่นรถอะไรเนี่ย
รถ รถถูกนะ งานรถถูกนะ
โอ้รถไอ้ รถปลูกรถอะไรนะรถดำนา
นะ
อ่ารถดำนารถปลูกนา
ถูกนะ
ว่าไงคุณม่อน คุณรู้สึกว่าจะชิลมากนะคุณนะโอ้โหเดินชิลจ้ะ บรรยากาศตอนเย็นโอ้ดูแสงครับนะแสงแดด หลังจากฝนตกใหม่ๆเมื่อกี้นี่เองครับ แสงแดด
ฝนฝนตกแล้วพอน้ำคลอง
แล้ว โอ้ เราดูท้องฟ้านะครับนะ ท้องฟ้าโล่งมากเลยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่ฝนเพิ่งตกหนักไปเมื่อกี้นี่เอง มองเห็นตะวันด้วยนะเอ้ยไม่ใช่เห็นเดือนด้วยนะมองเห็นเดือนด้วยนะ
แนดเดือนยังมาเต็มดวง
เออ เห็นเดือนด้วยยังไม่เต็มดวง ท้องฟ้าโปร่งมากเลยทีเดียว
ฝน
ว้าว
มันเพิ่งหยุดแล้วดูน้ำคลอง
อ่า
มีนิ้วเดียว
มีนิ้วเดียวกัน
มีนิ้วเดียว